ผมจอห์นเองครับ
เฮ้ย ไอ้แจ็คแกทำอย่างนี้ได้ไงวะ
คนนี้กูขอ
เฮ้ยไม่ได้เออผมจอห์นครับผมเออโอ้ยน่ารักมากเลยครับผมขอไลน์ได้ไหมครับผมรายจนมันตักรักจนมันตายเลยครับผม
จอน ขอด้วยดิ
อะไรนะ
ขอด้วย
กูขอก่อนสิ ครับผมเดี๋ยวไปกินไอติมกันนะจ๊ะ เป็นไอติมที่อร่อยที่สุดในโลก
อีกหนึ่งคำนะคะ
เออก่อนกินน้องแจงจ๋า
ค่ะ
รู้ไหมว่าปลาโลมา มันสีอะไร
สีฟ้าไงคะ
ไม่ใช่ปลาโลมามันสีชมพูจ้ะ
ทำไมอะคะ
อ่ะคิดไม่ถึงใช่ไหมแต่พี่คิดถึงน้องแจงนะจ๊ะ
แหวะ เหม็นความรักว่ะ
แจง
พี่สมชาติ
เออ แจงนี่ใครอ่ะพี่ชายเหรอจ๊ะ
ผัวเก่าแจงเองค่ะ
นี่เลิกกับพี่แป๊บเดียวอะ ทำไมออกมาหาผู้ชายใหม่อย่างเงี้ย
คือ คือว่ามัน
ทำไมทำตัวแบบนี้วะ
คือว่าคือแจง คือมัน
แจง ทำไมทำแบบนี้
พี่นพดล
เออแจงนี่น้องชายใช่ไหมจ๊ะ
ผัวเก่าแจงอีกคนนึงค่ะ
อันนี้แล้วเป็นเป็นผัวเก่าทั้งคู่เลยเหรอจ๊ะ
นี่ผัวเก่าคนแรก ส่วนนี่ ผัวเก่ากว่าคนแรกอีกค่ะ
ซับซ้อนซ่อนผัว สวัสดีครับ สวัสดีครับรุ่นพี่รุ่นพี่ผัวเก่า
นี่แหละนะนักเดทออนไลน์
มากับพี่แจงมานี่แจง
มานี่
มา
เออเออใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับผม
ไม่ต้องพูด
พูดทำไมอ่ะ
โอ้ยอยู่ตรงนี้นี่เองนี่ใจเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ไม่ต้องยุ่ง
ไม่ยุ่งไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีเรื่องทะเลาะวิวาทอะไรกันขอเชิญไปเคลียร์ที่โรงพักดีกว่านะครับ ส่วนคุณสองคนขอเชิญไปเป็นพยานด้วยครับ
ฮะ
ไม่ต้องหา
จัดการเรื่องของคุณเรื่องของผีให้เรียบร้อยด้วยแล้วกัน เชิญครับทุกคน คุณด้วย
เจอกันแล้วแจง ก่อนกลับบ้านก่อนติดคุก
เร็วๆครับ
ครับ
น้องแจนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แจงก็ไม่ได้อยากมีแฟนเยอะหรอกค่ะที่ผ่านมา แจงไม่เจอใครดีๆเลย พอไม่ดีแจงก็เลิก หาคนใหม่
คือ มีคนเขาเป็นห่วงแจนนะเขาอยากให้แจงเจอผู้ชายดีๆอะ
ใครคะ ที่ผ่านมา ไม่เคยมีใครเป็นห่วงแจงเลย ตั้งแต่
พี่ขอโทษ
พี่โจ
พี่ขอโทษ ที่ไม่มีเวลาอยู่ดูแลน้องแจงแล้ว
พี่โจ ทำไมอ่ะ ไม่จริง
พี่อยากให้น้องแจงเจอผู้ชายดีๆ คนที่จะมาดูแลแจงแทนพี่ได้ พี่จะได้หมดห่วงได้ไปผุดไปเกิดสักที
แจงก็อยากเจอคนดีๆที่ผ่านมาแจงลอง นัดเดทตั้งหลายครั้ง แต่ก็ไม่ใช่สักคน
เลิกนัดเดทออนไลน์เถอะ พี่ว่ามันเสี่ยงเกินไป ลองไปในที่ดีๆหากิจกรรมดีๆทำน้องแจงของพี่ ต้องได้เจอคนดีๆแน่นอน
ขอให้แจงเจอผู้ชายดีๆสักทีนะ หมดหน้าที่ฉันแล้ว